จริงไหมที่บางคนกล่าวว่าคนหนุ่มสาวไม่ต้องการแต่งงาน เป็นพิเศษระหว่างช่วงเวลายากลำบากนี้ การแต่งงานและการร่วมชีวิตเป็นสิ่งงดงาม
Hermoso.
มันเป็นการเดินทางที่เรียกร้องมากในยามยากลำบากและในยามซับซ้อน แต่มันมีคุณค่าในการออกแรงพยายาม ในการเดินทางยาวนานทั้งชีวิตนี้ สามีภรรยาไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว พระเยซูเจ้าทรงร่วมติดตามพวกเขา การแต่งงานไม่ใช่เป็นแค่กิจการสังคมประการหนึ่ง แต่เป็นกระแสเรียกที่เกิดขึ้นจากหัวใจ เป็นการตัดสินใจแบบมีสติสำหรับชีวิตที่เหลือของคนหนึ่ง ที่ต้องมีการเตรียมตัวเป็นพิเศษ โปรดอย่าลืมสิ่งนี้ พระเจ้าทรงมีความฝันสำหรับเราคือความรัก และพระองค์ทรงขอเราให้ทำสิ่งนี้ร่วมกับพระองค์เอง ขอให้เราทำส่วนของเราคือความรัก ซึ่งเป็นความฝันของพระองค์สำหรับเรา และให้เราภาวนาเพื่อหนุ่มสาวที่กำลังเตรียมตัวแต่งงาน ได้รับการส่งเสริมจากชุมชนคริสตชน ขอให้พวกเขาเติบโตในความรัก ความใจกว้าง ความซื่อสัตย์ และความภาคเพียรอดทน เพราะเหตุว่าความภาคเพียรอดทนเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อรัก แต่มันคุ้มค่าใช่ไหม